วันนี้จะทำ คลิป ปกเทเลอร์นะคะ จะเห็นว่า ตัวนี้จะเป็นปกมน มนทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะก็คือปกสูทนะคะ แล้วก็คอเขาเนี่ย คือสไตล์ของฝรั่งเนี่ยเขาจะใส่คอลึกเห็นไหมคะความลึกของกระดุม จะอยู่ช่วงหน้าอกซึ่งคนไทยใส่แบบนี้ไม่ได้นะคะ คนไทยใส่แบบนี้ไม่ได้แล้วก็ยิ่งคนใส่ทำงานด้วยเวลาก้มทำบัญชีต่างๆก้มเขียนหนังสืออะไรเนี่ยค่ะ ก็จะโป๊นะคะดังนั้นเราจะต้องปรับให้คอเนี่ยสูงขึ้นมาพี่หงจะทำคอลึกจาก อันนี้พี่หงจะเรียกด้านข้างคอนะคะตรงนี้จะคือต้นคอ จะลึกจากข้างคอเนี่ยลงมา7นิ้วพอนะคะอันนี้เขาลึกเนี่ยเขาลึกถึงระดับ ยอดอกเลย นะคะคือปกลึกอย่างเงี้ยสวยแต่ว่าไม่เหมาะกับ คน ของคนไทยอะค่ะนะคะของคนไทยใส่แบบนี้ จะดูแบบไม่สุภาพนะคะ ทีนี้พี่หงก็จะทำ คอลึกเนี่ยค่ะ7นิ้ว แล้วก็จากด้านข้างคอนะคะ เขาจะ ตั้งขึ้นเนี่ย เราดูลักษณะการตั้งของเขานะคะเขาจะตั้งไม่มาก นะคะ ด้านข้างคอพี่หงจะวัดออกมา นิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะจากจุดด้านข้างคอเนี่ยค่ะพี่หงก็วัดให้ตัดกับเส้นกลางหน้าเนี่ยค่ะ คือตัดกันตรงไหน ตัดกันตรงไหนเราก็ใช้จุดนั้นนะคะพี่หงวัดมาให้ได้7นิ้ว7นิ้วนิดๆอะค่ะไม่ถึงกับเป๊ะนะคะเราก็ลากเส้นนี้ จากข้างคอนะคะลากมานะคะเราจะได้เส้นนี้เป็นเส้นพับปก นะคะ แล้วจากเส้นพับปกเนี่ย ตีขนานมาเลยค่ะ ตรงนี้ห่าง1นิ้วนะคะเราก็ตีขนานขึ้นไปเลยค่ะ1นิ้ว อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะแต่งปกเนี่ยปกเนี่ยเขาจะอยู่ส่วนนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ไม่มีกระดาษเราก็ต้องเสริม นำกระดาษมาเสริมค่ะ แล้วเราก็ วาดเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราตีขนานเนี่ยค่ะ เราก็วาดยาวขึ้นไปเลยเพื่อจะได้ คอหลังนะคะ อันนี้คือคอหลัง คอหลังเนี่ยเราก็วัดจากด้านข้างเหมือนกันเนี่ยค่ะห่างออกมา1นิ้วแล้วเราก็วาดโค้งนะคะ โค้งลงมาเท่าไหร่ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้พี่หงโค้งลงมาประมาณนิ้วกระเบียดเนี่ยค่ะ ระยะตรงนี้นิ้วกระเบียด นะคะ แล้วก็ วาดโค้งมา เราก็จะได้โค้งอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็วัดเส้นคอหลังเนี่ยค่ะ เส้นคอหลังเนี่ยเท่าไหร่ พี่หงวัดแล้วได้4นิ้วครึ่ง พี่หงก็จะจดเอาไว้นะคะ4นิ้วครึ่ง ตรงนี้ก็จะต้องสร้าง4นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ วัดถอยลงมา1นิ้ว เราก็จะได้เส้นคอหลังเนี่ยคือเส้นนี้นะคะ ทีนี้ปกกว้าง3นิ้วค่ะ มาตรฐาน3นิ้ว เราก็ตั้ง3นิ้วไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเวลาสร้างจริงเนี่ย เราจะให้มากกว่าหรือเล็กกว่า ก็แล้วแต่รูปแบบของทรงปกอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้วัดมุมฉากขึ้นไปค่ะ จะได้ เส้นกลางหลัง ตรงนี้ก็คือกลางหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาวาดปกค่ะ ดูสัดส่วนของปกเนี่ยค่ะ ดูเส้นตรงเนี้ยที่เขาลากมาเนี่ย นะคะ แล้วก็ดูความลึกของตรงเนี้ยเขาจะอยู่ช่วงต้นคอ ส่วนที่เขาโค้งตรงนี้ค่ะ เขาจะอยู่ส่วนตรงต้นคอ แต่ทีนี้คอของเราเนี่ยไม่ลึกเท่าของเขาใช่ไหมคะ จากจุดนี้นะคะ พี่หงจะยกขึ้นไปก่อน ปกติพี่หงจะไม่บอกนะว่ายกเท่าไหร่ พี่หงจะกะด้วยสายตาไง แต่อันนี้กลัวจะงง พี่หงจะยกขึ้นไปก่อน1กระเบียด แล้วก็ตั้งเอียงอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งเอียงเท่าไหร่ก็บอกไม่ถูกนะคะ อันนี้ได้2นิ้วครึ่ง แต่ว่าความกว้างตรงเนี้ยจากเส้นพับคอเนี่ยค่ะ พี่หงจะต้องให้ได้3นิ้วกระเบียดหรือ3นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ แล้วแต่นะคะ พี่หงจะตั้ง3นิ้วครึ่งก่อน แล้วจากจุด3นิ้วครึ่งนะคะ วัดมาให้ได้ นิ้ว3กระเบียด แล้วตรงนี้ก็วัดขึ้นไปใหม่ เพราะว่า ดูปกเขาตรง ช่วงนี้กับช่วงนี้เนี่ยเขายาวเท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ยตรงนี้จะเล็กตรงนี้จะใหญ่ ตรงนี้นิ้ว3แล้วก็วัดออกมานิ้ว3เนี่ยค่ะ แล้วก็ลองโค้งดูซิ ว่าได้ไหมนะคะ ตรงเนี้ยถ้าตีตรงๆเนี่ยเขาจะทื่อนะคะ พอเขาโค้งแล้วเนี่ยเราก็วาดเขาโค้งอย่างนี้ออกมา อันนี้จะเป็นเทคนิคนะคะ ให้เขามีความกลมอะค่ะ ทีนี้ เรามาลองดูว่า ขนาดนี้สวยไหม ยังไม่เสร็จนะคะ พี่หงจะดูว่าถ้าพับออกมาแล้วเนี่ย เราพอใจหรือยังนะคะ ก็จะอย่างนี้ค่ะ ตัดกระดาษตรงนี้นะคะ ตัดให้เลยเส้นพับปกเนี่ยค่ะ เราก็ลองเทส นะคะ เทสด้วยการจับเส้นพับปกเนี่ยค่ะ ให้พับลงมา แล้วเราจะเห็นเงาลางๆเนี่ยค่ะ ที่เราขีดนะคะ ว่าได้ตามแนวของเขาไหม นะคะ ตรงนี้ เขาจะกลมกว่านี้ กลมกว่าที่เราวาด ข้างบนเนี่ยได้แล้ว ตรงนี้ต้องกลมลงมางี้ พี่หงจะตัดแล้วนะ อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ขีด ลองหัดขีดเล่นบ่อยๆนะคะ ลองเอากระดาษมาลองทำดู ทำแค่ส่วนปกก็พอค่ะ ลองดูซิว่า ตรงนี้ยังพับไม่ได้ต้องตัดออกมาอีก ปกเนี่ยมันจะเป็นแฟชั่น อยู่ที่เราจะดีไซน์นะคะ ดังนั้น เส้นทุกเส้นจะไม่ตายตัวค่ะ จะปรับ ตามรูปร่างของผู้ใส่นะคะ คนนี้เขาเป็นคนสูง เป็นคนรูปร่างสูงค่ะ พอเราพับตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะเทส นะคะ ปกเรายังไม่ได้แยกนะคะ ข้างหลังอะค่ะ เราจะพับคร่าวๆก่อน เพราะว่า ตอนนี้ต้องการจะดูว่าความโค้งตรงนี้ โอเคไหม อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราโค้งโอเคไหม ความลึกเนี่ยสังเกตว่าความลึกช่วงนี้ นะคะ ความลึกช่วงนี้กับช่วงนี้เนี่ย คือความกว้างนะคะ ระยะนี้กับระยะนี้เนี่ยเหมือนใกล้เคียงกัน อันนี้จะไม่น้อยกว่า ดูแล้วเนี่ยอันนี้ไม่น้อยกว่า ก็แสดงว่าเขาจะต้องลึกเข้ามาอีกนะคะ จะต้องลึกเข้ามาอีกอย่างนี้ อันนี้คือการแต่ง นะคะ จะต้องได้อย่างนี้ ดังนั้น ก็จะต้องลึกเข้ามาอีก1เซนนะคะ ก็จะอยู่ช่วงนี้ เส้นที่เราขีดคร่าวๆเนี่ยค่ะ จะกิ้งออกมาก็ได้นะคะ แต่พี่หงจะใช้อย่างนี้เลย คือถ้าเราหัดโค้งบ่อยๆด้วยมือเนี่ย เราจะทำได้นะคะ เขาจะมน ลองแตะมา นี่ค่ะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะโอเคกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้จะไม่เหมือนเขาเป๊ะทีเดียวเพราะว่าของเขามีความลึกไง ใช่ไหมคะ สังเกตดูว่าของเขาจะมีความลึกดังนั้น ช่วงตรงนี้เนี่ยเขาจะยาวกว่าของเรา นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะอยู่แค่นี้นะคะ เราดูลำตัวปกเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูสัดส่วนตรงนี้ค่ะว่าเราโค้งได้เราลึกได้แค่นี้นะคะ ดังนั้นช่วงตรงนี้ของเขาที่ยาวเนี่ยเราจะไม่ได้ยาวอย่างเขานะคะ แต่ว่าข้างบนเนี้ยเราโอเคละ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหัดทำปกจากแบบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่หงต้องแยกตรงนี้อีกทีหนึ่ง จุดนี้คือจุดที่ปกเจอกัน เราก็ต้อง ทำเครื่องหมายสำคัญเอาไว้นะคะ เวลาต่อ เนี่ยจะต้องหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ชิ้นบนก็จะต้องมาหยุดกันตรงนี้นะคะ เราจะตัดชิ้นนี้ออกมา จะต้องมาแยกตรงคอช่วงหลังนะคะ ช่วงนี้ไม่งั้นเวลาพับแล้วเขาจะไม่นอนลงไป เราจะแยกออกมานิดหน่อยนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ จุดด้านข้างคอเนี่ย ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ จากจุดด้านข้างคอเนี่ยค่ะ ลากมาอย่างนี้เลย แล้วก็แบ่งตรงนี้ออกเป็น3ส่วน ตรงนี้ก็5นิ้วใช่ไหมคะ แบ่งยังไงก็ได้ให้ได้3ส่วนนะคะ ไม่ต้องถึงกับเป๊ะ นะคะ แต่เส้นแรกเนี่ยจะต้องผ่านจุดข้างคอ แยกออกไป ช่องละ1ขีดก็พอค่ะ1หุ่นนะคะ เศษกระดาษมาลอง เราจะไม่แยกบานมากนะคะถ้าบานมากอย่างเงี้ยถ้าเราแยกมากเงี้ยปกจะแบแล้วนอนไปเลยนะคะถ้าเราแยกมากอย่างเงี้ย เราจะแยกแค่นิดหน่อยค่ะ แยกแค่ ให้เขามีรอยพับลงไปเท่านั้นเองเพราะตรงเนี้ยเป็นช่วงบ่าเวลาแบะมาใช่ไหมคะตรงเนี้ยเขาจะตึงเรา จะเน้นจุดนี้เป็นหลักค่ะ หุ่นเดียวนะคะ พี่หงกะด้วยสายตาเนี่ยค่ะ หุ่นเดียวหุ่นนิดนึงนะคะตรงนี้ก็นิดเดียวพอนะคะ ตรงนี้ไม่เต็มหุ่น ตรงนี้หุ่นนิดนิด ตรงนี้ก็ไม่เต็มหุ่น ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งเซนด้วยแหละ จะบอกยังไงอ่ะ เนี่ยจะไม่เต็มหุ่นนะคะนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็วาดโค้งค่ะวาดโค้งใหม่ โค้งอย่างนี้นะคะจากจุดนี้นะคะ เห็นไหมว่าเส้นตรงนี้เขาจะออกมา แล้วก็ปกเราต้องการกว้างเท่าไหร่พี่หงต้องการกว้าง3นิ้ว ถ้า3นิ้วก็เบียดล่ะ พี่หงว่า3นิ้วก็เบียดจะสวยกว่า อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้
ขอจอดแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะมีคนมาทักค่ะ อย่างนี้นะคะวัดอย่างนี้นะคะ มาร์กตำแหน่งให้รู้ว่าจุดที่บ่าเนี่ยหน้ากับหลังเจอกันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จากจุดนี้นะคะเราก็วัดคอหลัง ตรงนี้จะคือคอหลังใช่ไหมเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่ล่ะ4นิ้วครึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็วัดมา4นิ้วครึ่ง เวลาเข้าคอเนี่ยจะได้พอดี เวลาเข้าคอเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาว่าคอสั้นไปหรือคอยาวไปนะคะเช็คให้เรียบร้อย ทีนี้เราลองมาเทส ตรงนี้แปะจะได้ไหมอ่ะ เราลองมาแปะกับ เราลองมาเทสนะคะ เราก็นำส่วนนี้ค่ะ มาต่อ แล้วก็ใช้สกอตเทปแปะ อันนี้เป็นคร่าวๆ ปกติพี่หงจะไม่แปะสกอตเทปอย่างเงี้ยค่ะ พี่หงก็จะเช็คจับชนกันแล้วล็อกพับ แต่ทีนี้ถ้าจะทำคลิปให้ดูก็ต้องแปะให้ดูด้วยอะค่ะ แปะแล้วมันจะแบบติดกระดาษเนี่ย เวลาแกะแล้วมันจะเสีย ตรงนี้เขาจะค่อยๆโค้งใช่ไหม เขาจะขยับมาอย่างนี้ นะคะ เขาจะไม่แบนทีเดียวนะคะ เห็นไหม พอเราจับฝั่งนี้เรียบเนี่ย ตรงนี้เขาจะต้องกระดกเนี่ย เพราะว่าเขากำลังจะรับเวลาแบะมาตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะโค้ง ตรงเนี้ยจะสำคัญมาก ตรงเนี้ยคือหัวไหล่เนี่ยค่ะ ที่เขาจะโอบไปข้างหลังเนี่ยนะคะ จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงนี้แหละ นะคะ คอเราก็จะได้อย่างนี้นะ โอเคไหมคะ ทีนี้พอคอได้อย่างนี้เนี่ย วิธีหารังดุม จับปกพับอย่างนี้นะคะ รังดุมเนี่ยไม่ควรอยู่ตรงนี้นะ ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย ปกจะไม่คงที่นะคะ กระดุมจะต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่แนวนี้ นะคะ พอเวลากระดุมเขาก็จะยึดไม่ให้ปกเนี่ยขยับถอยมา ถ้าเราทำรังดุมเนี่ยต่ำกว่าเส้นพับปกเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเลื่อนลงมาอีกนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ